เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Demon Slayer กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาจากเกม Demon Slayer ไปสักพักใหญ่ๆและแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวละครที่เราหมายตาหรือว่าเรารอคอยนั่นก็คืออาคาสะก็ได้ทำการอัปเดตเข้าสู่ตู้ถาวรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในตู้ถาวรครับมันก็มีเหล่าธาตุต่างๆ ที่หลายๆคนอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟหรือว่าธาตุลมก็ตามที่เป็นเหล่าของเสาหลักแต่ในส่วนตัวครับผมอยากปั้นอสูรขึ้นมาเว้ยและอาคาสะเป็นตัวที่ผมอวยมากๆซึ่งตอนนี้ครับผมมีตั๋วแดงอยู่ทั้งหมด104ใบไม่ต้องถามว่าหายไปไหนนะครับผมเอาไปสุ่มกิยูนะครับตัวละครเอามาปั้นไปค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะมี ตัวอื่นๆด้วยผมก็เลยใช้เยอะไปเนาะทำให้เราเหลือตั๋วอยู่ประมาณ104ใบและประจวบเหมาะกับตอนนี้ครับทางตัวเกมมีกิจกรรม rerun ตู้นะครับก็จะเป็นการสุ่มตู้3ตัวละครพร้อมๆกันซึ่งใน3ตัวละครนั้นนะครับก็จะประกอบด้วยริวนะครับดาคิแล้วก็อากาสะนะครับโดยที่จะใช้อยู่ที่ประมาณ 3,000 เพชรเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มตู้นี้ก่อนพอเสร็จแล้วนะครับเราจึงจะกลับไปสุ่มในตู้หลักของเรานะครับมาดูกันนะว่า104ใบเนี่ยผมจะได้อากาสะอย่างน้อยกี่ตัวส่วนในพวกวัตถุดิบนะครับผมเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของเราอสูรบอกเลยว่าปั้นได้แบบแน่นๆเต็มที่แน่นอนนะครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนที่ชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกก็ขอแนะนำร้าน OverTopup ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพ็คถูกๆของเกม Demon Slayer นะครับสามารถ inbox ทางร้านได้เลยแล้วก็แคปแพ็คที่เราต้องการสอบถามทางร้านได้นะครับโอเคเมื่อเราพร้อมกันแล้วเราก็จะไปทำการสุ่มกาชากันเลยนะครับทุกคนโอ้มา อันนี้เราก็มีกิจกรรมอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับไป สุ่มไปครับ10ใบแรกอิโนสุเกะ ชื่อขึ้นแต่เป็นตัวละครอิโนสุเกะเฉยเลยโอ้โหหลุด rate นะเนี่ยขึ้น rate มันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ คืออยู่ที่ 0.01% นะครับก็ถือว่าสูงอยู่นะอีก10ใบเป็นตัวละครระดับ SR นะครับนั่นคือรุยนั่นเอง แอบเกลืออยู่แอบเกลืออยู่แต่โอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ตัวละครมานะครับเอริดา1ตัวนะก็ไปสุ่มตู้แดงครับเราสามารถสุ่มตู้ advance ปกติได้เพราะตอนนี้ในตู้ advance ปกติครับได้ทำการ อัปเดตตัวละครระดับเอริดาที่เป็นของกิจกรรมหรือว่าตัวละคร limited เข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคาสะ นะฮะที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถผสมได้ครับด้วย rate การออกอยู่ที่ 0.008% แต่ก็จะต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยนะว่าตัวละครระดับเอริดาเนี่ยมันมีหลายตัวมากๆมาสุ่มกันปุ๊บ ปุ๊บ ดาคิ เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เกินไปโอ้โหตัวดีนี่ตัวดีนะฮะ ไม่ถือว่าตัวละครที่เอามาลงด่านเนี่ยมันดี เฮ้ยได้ผมก็ครบแล้วดิ เหลือแค่อากาสะ มีอสูรตัวไหนที่ผมยังไม่มีบ้างวะ เฮ้ย บอกแล้วว่าถ้าไม่ใช่ชื่อถ้าไม่ได้ใช้ชื่อ zakkanis นะครับบอกไม่มีคำว่าเกลือนะครับ โอ้เหมือนจะดีแต่ก็แอบแปลกๆอยู่นะ โอเคอันนี้เหลือ5ใบก็อ่ะสุ่มไปเลย อย่างน้อยเขาจะการันตีให้เรา1ตัวแหละไม่ว่าจะเป็น SR หรือว่า SR ก็ต้องไปสุ่มอ่ะโอเคออก SR แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพราะว่ามันออกไปแล้ว มา กลับมาสู่ไฮไลท์หลักสำคัญของเราดีกว่านะครับเราจะทำการสุ่มตัวละครอากาศาด้วย rate ที่สูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับตัวละครระดับ SR ตัวอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะมี SR ติดสอยห้อยตามพร้อมกับวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครนั้นๆเองถ้าพร้อมมาแล้ว10ใบแรก โอ้โห ไม่มีอะไรให้เราลุ้นเลยเหรอเนี่ย อันนี้เป็นตุยระดับ SR นะครับได้เหรียญมา10ใบนะครับแล้วก็วัตถุดิบมาค่อนข้างเยอะ เหมือนว่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยมี cutscene ให้เรานะทุกคน อีก10ใบปึ๊บ ผมว่าแปลกๆแล้วนะ แปลกๆแล้วส่วนใครที่สุ่มแล้วเกลือครับคุณจะเห็นตัวนี้นะไอ้ซึ่ง point เนี่ยครับคุณสามารถนำมาเปิดรับตัวละครได้นะครับทุกๆ 1,000 คุณจะได้รับตัวละคร5ดาวอย่างน้อย1ตัวถ้าเป็นระดับปกติแต่ถ้าเป็นของอสูรจะใช้อยู่ที่ 2,000 จะได้1ตัวนั่นเองตอนนี้ผมก็อยู่ 4,300 แต่มันต้องเป็นของ VIP 5 นั่นเองแต่ผมจะไม่ถึงเลยโอ้โห ผมว่า10ใบค่อนข้างเกลือลองทีละใบดูแล้วกัน มา ปึ๊บมาใบที่1ครับ ใบที่2 SR มา ใบที่3เศษ ใบที่4ใบที่5ใบที่6โอ้โห ใบที่7เฮ้ย ใบที่8แล้ว เฮ้ย อาคาซา อันนี้ได้อะไรอ่ะ เอ็นมูระดับ SR เหรอน่าจะเป็นระดับ SR นะครับเอ็นมูตัวนี้ ปึ๊บ แปลกๆแล้ว ถ้าได้ตัวละครมาแล้วนะครับก็ จะทำการ reset แสดงว่าเมื่อกี้เราได้เอ็นมูระดับไม่ใช่ระดับ SR ดิแต่ SR มันจะเป็นตัวนี้เว้ยแสดงว่าได้ระดับ SR แล้วในตลาดนี้ก็จะทำการ reset ไปโอ้โหแอบยากอยู่นะ เฮ้ย ไป แอบยากอยู่นะทุกคนไปครับ10ใบ ได้ดาคีมานะครับเป็นตัวที่2แล้วอุ้ย ดีเฉยแต่เอ้ยใจเราเอาอากาศะ ไปครับ อันนี้เป็นเอ็นมูนะครับระดับ SR นั่นเอง ไปครับไปต่อครับ เอ็นมูระดับ SR อันนี้ไม่ออกครับปึ๊บ เฮ้ย ครั้ง ต่อมา เฮ้ยไอ้นี่ได้2ตัวครับได้เป็น กิลทาโร่นะครับแล้วก็รุยแต่เดี๋ยวนะตัวที่เราต้องการคืออาคาสะเดี๋ยวแปลกๆแล้ว เฮ้ยไอ้นี่แปลกจริงไอ้นี่แปลกจริง ไม่โผล่เลยเว้ยทุกคน ไม่นะ ตัวละครที่เราหมายปอง และขั้นสุดท้ายครับ กดไป ได้วัตถุดิบมาค่อนข้างเยอะหมดไปแล้วครับ104ใบที่เราใช้เวลาดองค่อนข้างยาวนานมากเหลือเกินสำหรับตัวแดงนะครับ ทุกครั้งที่เราสุ่มครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าสวิตช์นะครับไอตัวสวิตช์เนี่ยเราสามารถมาสวิตช์ตัวละครระดับ5ดาวนะครับ ให้ไปลุ้นว่าจะได้ออก SR หรือว่า SSR ที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่ง rate การออกก็จะเป็นของ3เสาหลักนะครับก็คือธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับว่าตอนนี้ตัวละครเหล่าธาตุนั้นน่ะมีตัวละครอะไรที่อยู่ในตู้บ้าง มันจะได้ตัวละครที่อยู่ในตู้เป็นหลักนะครับ หรือธาตุลมนะครับก็เป็นตามนี้เลยธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตัวละคร limited บางตัวก็ยังไม่ได้ถูกทำการอัปเดตเข้าไป เรามาดูผลประกอบการกันหน่อยละกันว่าตอนนี้เราสุ่มไปแล้วได้อะไรมาบ้าง แม่ครับนี่นะฮะก็ตัวละครที่เราสุ่มได้นะครับ ก็ได้เป็นรุยนะฮะแล้วก็เป็นมูฟมาเยอะมากๆไป ครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครลุยส์ เอ็นมูสามตัวนะครับดาคิกิวทาโร่อย่างละตัว แล้วก็โอ้ ได้เป็นระดับ SSR ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว patch เก่าแล้วแหละ แต่ผมอยากได้ตัว patch ใหม่ กลายเป็นว่าตอนนี้ตัว patch เก่าผมได้ครบแล้วไหมเนี่ย อันนี้อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวขอไปดูตัวเขาเลย เนี่ย ผมก็ได้ตัวละคร patch เก่าเกือบหมดแล้ว สรุปตัว patch ใหม่ยังไม่ได้นะ จริงๆเราต้องเปลี่ยนเป็นดาคีในร่างนี้นะเว้ยที่มัน OP กว่ากันนะครับ โอ้ก็ถือว่าแอบเกลืออยู่แต่ถามว่าพอปั้นได้ไหมก็สามารถปั้นได้อยู่นะครับ ก็ต้องมาเลือกว่าผมจะปั้นตัวอะไร แต่ตัวที่น่าจะปั้นได้ชัวร์ๆนะครับ น่าจะเป็นดาคีตัวนี้เพราะว่าได้ซ้ำมา2ตัวนั่นเอง พอเราได้มาแล้วก็ทำการใส่วัตถุดิบไปเลย ปึ๊บ ครับไป พอยิ่งเลเวลสูงขึ้นมันก็จะดีนะครับอัพไป ขณะอัพต้องระวังกันด้วยนะครับว่าจะไม่ได้ใช้ตัวซ้ำเนาะ นะ เมื่อกี้มันใส่ได้กี่ตัว โอเคเอาดาคีเข้าไปปุ๊บ โอเคแล้วก็ เอสระดับ SSR เหมือนแบบสะสม patch เก่านะครับของ patch ใหม่ยังไม่มา ครับ เกรดไป ต่อไปก็จะเป็นขั้นต่อไปแล้วนะครับต้องใช้ดาคีซ้ำ1ตัว อสูร6ดาว1ตัวแล้วก็ อสูร5ดาวอีก2ตัวนั่นเองก็สามารถปลดทะลวงขั้นต่อไปได้นะครับตอนนี้ก็น่าจะตันที่ประมาณนี้สำหรับตัวละคร ดาคินะครับจริงๆเรามาสุ่มอากาศาไม่ใช่เหรอวะแต่ทำไมตัวอื่นออกมาดีจังเลย เสียดายโอเคครับทุกคนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกาชาของเกม Demon Slayer สำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดไปกันใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ